สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะ ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ นกอธิษฐานไพ่เอาไว้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนทุกช่องทางเลยนะคะเนาะ ขอดูพลังงานของคุณนกจะเปิดไพ่นะคะ สิบใบนะ สิบใบก่อนนะคะ พลังงานความรักของชาววันอังคารเนาะ โอ้ พลังงานดีอยู่นะ พลังงานความรักนะคะของคนวันอังคาร เฝ้าดูเฝ้ามองสถานการณ์นะคะ สงสัย ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนนะ เหมือนตัวคุณเองกำลังดูอยู่นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง หรือว่าคุณ มีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ก็ได้นะ บางท่านบางคนก็ เดี๋ยวนกขอปรับหน่อย บางท่านบางคนก็เป็นความสัมพันธ์แบบที่มีระยะทางได้นะคะ นะคุณอาจจะกำลังดูอยู่ก็ได้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะ เขาจะจริงจังไหม เขาจะแสดงออก ความรู้สึกยังไงกับเราอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือน เหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงของการ เฝ้าดูเฝ้ามองนะคะ การที่เขาจะปฏิบัติกับคุณนะคะนะ คุณอาจจะคุยกับ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ ชาวราศีกันเนาะ เดี๋ยวนกขออนุญาตปิดประตูแป๊บนึงนะคะ หรือบางคนที่โสดอยู่นะคะ นกมองว่า คนที่โสดคุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะนะ ตอนนี้ ตัวคุณเองอาจจะไปทุ่มเทในเรื่องของงานนะคะ การลงทุนต่างๆนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรอย่างนี้นะ เอ่อ ตัวคุณมีคนใหม่ๆเข้ามานะ หนึ่งถ้วยอ่ะ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกใจฟูได้เหมือนกันนะ อือฮึ ขึ้นเจ็ดดาบนะคะ ตำแหน่งปัญหาเนี่ย นกรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ อาจจะมีความสงสัยหรือมีความระมัดระวังนะคะ คนที่เข้ามา ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาจะจริงใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือนกมีความรู้สึกว่าชาววันอังคารคุณมีความลังเลอยู่เหมือนกันนะ อาจจะด้วยความที่คุณเอ่อ ใจหนึ่งก็ อยู่คนเดียวได้นะคะ มีความสุขอยู่กับตัวเองนะ หรือบางท่านบางคนโสด โสดมานานจนชินอะนะ แล้วก็ เอ๊ะ ตกลงเราอยากจะมีใครหรือเปล่าเนี่ย สับสนนิดนึงนะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ เอ่อ หรือคุณก็อาจจะแบบ อยากจะเจอความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปได้อะ จริงจังอะ อืม ไม่อยากที่จะแบบต้องมาเจ็บเสียใจนะคะ ในเรื่องของความรักอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าความรักของคุณน่ะในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะ The Lover นะ จริงๆนะคะ จะมีคน เข้ามา ตกหลุมรักคุณนะ ตำแหน่งพลังงานในอนาคตอันใกล้นะคะ จะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณนะ อ่า มาหลงเสน่ห์คุณนะคะเนี่ย หรือไม่งั้นคุณจะไปตกหลุมรักใครก็ได้นะ อ่า นะคะเนาะ จะมีคนเข้ามาจริงๆด้วยนะ อืม อันนี้ดูดีๆเนาะ เพราะว่ามันมีสี่ถ้วยกับห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย ต้องระวังว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าด้วยนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ครอบครัวมาเนาะ สิบเหรียญเนี่ย คือ ถ้าเจอแล้วอาจจะ เราก็อาจจะชอบเขารู้สึกดีกับเขา แต่อ้าวเขาไม่โสดซะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าอย่างนี้ด้วยนะคะ ในกรณีแบบ ในกรณีที่ ขึ้นห้าถ้วยเนี่ย กลัวเขาไม่โสดแล้วเราแอบรู้สึกดีไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะนะ ขอดูนะ อืม ความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้ นกมองว่ามีคนเข้ามานะ แต่เป็นในลักษณะที่เขายังดูไม่ชัดเจนกับเรา อืม คนใหม่ๆเข้ามายัง ยังเหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะยังให้เราเป็นช้อยหรือตัวเลือกอยู่ก็ได้นะคะ หรือคุณเนี่ยแหละนะคะ อาจจะยังรู้สึกว่า อืม ให้เขาเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้นะ ในบางท่านบางคนเนาะ อ่าฮะ เดี๋ยวขอดูสิบเหรียญหน่อยว่าคืออะไรคะ อืม ในบางท่านบางคนเนี่ยนะ ต้องระวังเจอกับคนที่ไม่โสดแล้วจริงๆนะคะเนาะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมษ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะนะ ขอดูนะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ คือนกรู้สึกว่าคุณก็ยังให้โอกาสนี้นะ หรือว่าถ้าตัวคุณให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ในอนาคตมีโอกาสได้พัฒนานะ เพียงแต่ว่าในในช่วงต้นอาจจะยังดูไม่ชัดเจนนะคะ นะ อาจจะยังดูไม่ชัดเจนคนคนนี้ แต่ในใน ในในอนาคตมีโอกาสพัฒนาได้นะ ถ้าคุณชอบเขานะคะ คนคนนี้ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงคะ สี่เหรียญ คือ เป็นตัวคุณหรือเปล่าหรือเขานะคะ ที่แบบ อาจจะอยากมีคนคุยแต่ก็ยังหวงพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอะ ต้องการความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่าอยากอยู่คนเดียว หรือว่าหวงความโสดอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เป็นไปได้ แต่ว่าคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ ในอนาคตมีโอกาสพัฒนาได้นะ อ่า มีโอกาสพัฒนาได้เนาะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนคนนี้นะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อืม The Tower ที่เขาไม่ชัดเจน นกรู้สึกว่าเขาเคย เนี่ย The Tower เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา หรือว่า เขาไม่อยากที่จะรีบในความสัมพันธ์ เพราะเขาอาจจะเคยรีบแล้ว แล้วมันไม่โอเคนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมนะ ความสัมพันธ์ที่มันเร่งรีบ เขา เขารู้สึกมันไม่ปลอดภัยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแหละนะ ที่นกบอกว่าในอนาคตมีโอกาสได้พัฒนาก็ได้พัฒนานั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าที่เขาไม่ ไม่ชัดเจนในช่วงต้นเพราะอะไร เพราะว่า เขาก็เคยผิดหวังมานะคะ กับการที่แบบตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะเนาะ Nine of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากเรียนรู้คุณค่ะนะ อยากจะค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นี้นะ เคยถูกทอดทิ้งนะคะ เคย เคยถูกทิ้งให้เสียใจนะคะ ผิดหวังนะ คนคนนี้ อืม Nine of Swords Nine of Swords คืออะไรคะ จริงๆ คือเขาไม่ได้อยากรีบในการตัดสินใจที่ จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าอาจจะเป็นตัวของชาว ตัวของคุณด้วยอะ ชาววันอังคารนะ ที่แบบ คุณก็ไม่ได้เร่งรีบที่จะ ตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณทั้งคู่มีอะไรคล้ายๆกันนะคะ คล้ายที่แบบว่าเออไม่ได้รีบนะ ให้เวลาซึ่งกันและกันเนาะ แต่เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ คนคนนี้ อืม ขอดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์เนาะ จะเป็นยังไงบ้างนะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานบุญนะคะ งานเอ่อ งานแต่งงานบวชอะไรอย่างนี้ได้นะ หรือเจอกันผ่านแบบสถานที่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะนะ ก็ได้นะ ขอดูนะคะว่า หรือบางท่านไปขอพรนะคะ เกี่ยวกับความรักไว้แต่ลืมไปแล้วก็ได้นะมันนานอะไรอย่างเงี้ย ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรคะ โอ้ มีโอกาสพัฒนาจริงๆนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่จริงใจนะ ขึ้นหนึ่งถ้วยอ่ะ คนที่เข้ามานะ โรแมนติกนะคะ สองถ้วยเนี่ย ทิศทางความสัมพันธ์นกมองว่าจะมีโอกาสได้ พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะ ขึ้นพลังงานนะคะ ชาวราศีมีนก็มีนะ King of Cups คือความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้เร็วนะคะ อย่างที่บอกไปว่า คือช้าๆแต่มั่นคงเนาะ อืม อาจจะทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่แบบ ไม่ได้อยากจะรีบในความสัมพันธ์ คือที่ที่ไม่ได้รีบที่มันค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าอย่างที่นกบอกไปข้างต้นน่ะนะว่าเคยรีบแล้วแล้วมันไม่โอเคนะคะ แต่ทิศทางความสัมพันธ์นะ มีโอกาสได้ลงเอยกันนะ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะ เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเนาะ ขึ้นสองถ้วยอ่ะ สี่ไม้อ่ะ ไพ่ดีอยู่แล้วนะคะ การพัฒนานะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ อืม คิงถือเหรียญนะคะนะ ความรักที่หนักแน่นและมั่นคงนะ แต่เป็นความรักที่อาจจะค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเนาะ จริงจังนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ จริงจังนะ แต่ถ้าเกิดเรา เราเป็นคนที่แบบใจร้อนนะ ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยอะว่าแบบทำไมมันช้าจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มต้นจากความไม่ชัดเจนก่อนนะคะ แต่สุดท้ายก็คือเอ่อมีโอกาสได้ เอ่อวางแผนอนาคตร่วมกันเนาะ อย่างที่บอกว่าคนที่ เอ่อบางคนน่ะมีการพูดคุยกันแล้วนะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าคุณน่ะดูอยู่ว่าเขาจะยังไงต่อ เขาจะแสดงออกถึงความจริงจังความชัดเจนไหมนะ เอ่อคุณอาจจะได้เจอแล้วก็ได้นะ คนคนนี้ก็คือลักษณะเดียวกันว่า เอ่อมันจะ มีโอกาสได้พัฒนานะ แต่เขาจะช้านิดนึงนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รีบเราก็ไปต่อได้นะ ขอไพ่แนะนำหน่อยว่า อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาววันอังคารนะ สามดาบเนาะ คุณอาจจะเคยเจอคนที่เขามีแผลมาก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันช้านะ หนึ่งเหรียญแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ เก้าเหรียญ The Devil Nine of Swords ไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่รีบความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเติบโตได้นะคะไพ่บอกอย่างนี้นะ The Devil คนคนนี้เขาก็ เราว่าเขาก็คลั่งไคล้คุณอยู่นะคะแต่คลั่งไคล้คุณชอบคุณมากรู้สึกปรารถนาคุณแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะเพียงแต่การที่เขา อาจจะช้าในความสัมพันธ์เพราะเขาเคยเจ็บ นั่นเองนะ มีพลังงานของคนไกลต่างชาติด้วยนะคะนะ แปดไม้ค่ะคุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งผ่านเครื่องมือสื่อสาร เนาะ ประมาณนี้นะคะไพ่ก็บอกว่ามันเป็นไปได้นะคนคนนี้นะคะมีโอกาสได้พัฒนานะคะความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยเนาะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะหนูก็ ขอให้ทุกคนเจอกับความรักที่ดีนะคะสุขสมหวังในเรื่องของความรักเจอกับความรักที่คู่ควรกับเราค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ